มาเร็วมาเร็ว เอา แหม <laughs> เอาในเอาในคูอีกแล้ว ว่าท่านได้เทอยู่พี่น้อง เอาในคูอีกแล้วเบิ้งให้ให้เทออกก่อน ให้เทออกก่อนเบิ้ง เออ เอา กิน นะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศการให้อาหารน้องหมูช่วงเช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมสิไปเอาอาหารมาอีกครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ รอรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวไปตักมาให้ไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้อาหารเช้าเย็นครับผมสำหรับน้องหมู มาแล้วมาแล้ว อ้าว เอากิน นะครับบรรยากาศครับผมเลี้ยงหมูแบบปล่อยเนาะพี่น้องเลี้ยงอยู่ท้ายสวนพี่น้อง อ๋อ ห้องดังเถอะเนาะ แต่เราจะให้พ่อพันธุ์ด้วย พ่อพันธุ์ของเราชอบเอาถาดไปไว้ไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ อู้นไปไว้พุ่น มา โอ้ย ถ่ายกระเด็น มา อืม มามาแล้วมาแล้วถาดมาแล้ว โอเค โอ้โหโห เหลือทั้งหมูตัวเล็กครับ เอาไว้ใน เล้าของเขา
แต่สามทุ่ม มึงขึ้นกินอิ่มบ่ลุงยาว
อิ่ม
อิ่มคักบ่ หมูยังเหลืออีกใจ
เหลือก็กินอีก
เหลือก็กินอีกให้หมด
มามาตัวเล็กตอนนี้ให้ถาดตัวเล็กมัน อ้าว
บ่มีผู้ใดเอา ถ่ายกล้องให้บ่
คุณไงกล้องตั้งอยู่นู่น
แย่งกันเลย
เอาไปนะ
ยังบ่หมด มันมีสิกินไปเอง
โอ้
ตาย
หกเลย
น้ำหกเลย
หกเลย ตัวขาวเริ่มตัวใหญ่แล้วเข้าไปอยู่ในเล้า น้องหมูตัวเล็กไม่ได้แล้ว อ้าว
เดินนั้นมังกร
วิ่งไปวิ่งมาเลยนะ นี่เอา หมดแล้ว หนึ่งถังใหญ่หมดเลย
ถังใหญ่หมดเลย
แมน แลนไปแลนมาอยู่นี่ครับตัวดำๆนี่ครับผมวิ่งไปวิ่งมาอยู่
วิ่งไปวิ่งมาเอาแต่ความมือเด็ดอะ
โอน
แย่งเขากินน้ำ
มักกินในถังนี่ อันนี้น้องหมูตัวขาวของเราเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์พี่น้องพี่น้อง พ่อพันธุ์มี
ตัวหมูมันกลัวอันตัวสีน้ำตาลเหรอลุงยาว
อืม เอาไปใส่ถังไว้ใส่รถเข็นเออนั่นแหละ เออเอาขึ้นรถเข็นเลย
เออแล้วอันนี้ของใหญ่ไปกินก่อน ขับรถเลยใช่ไหม
ขับไปเลย
เฮ้
ไปแล้ว แผนกขับรถเข็นไปแล้ว แผนกขับรถเข็นมาเข็นแต่เช้าเลย ชอบรถเข็น ไปแล้ว อย่าเหยียบต้นไม้นะ จอดตรงต้นไม้ต้นตรงนั้นด้วยนั่นเอาน้ำรดก่อน ต้นไม้ต้นนั้นน่ะตรงอยู่ตรงกลางถนนน่ะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้กันครับผมก็บรรยากาศการเลี้ยงหมูอยู่ทุ่งนานะครับอยู่ท้ายสวนแล้วก็เลี้ยงแบบปล่อยด้วย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมบ๊ายบายครับผม